ยายทองมาปล่อยปลาจ้าเพื่อนๆบ่อคลองใส่ไก่ในร่องสวนเนาะจ้ะเนาะ ปล่อยปลาไว้อยู่ไว้กินอายุหลายแล้ว อาหาร เฮาก็สิเน้นไปทางปลาทางผักแบบนี้แม่จ้า ผักก็หากินอยู่ในสวนปลาก็คิดว่า สิเลี้ยงกินเองแบบว่าเลี้ยงแบบอินทรีย์เลี้ยงเน้นให้เขากิน พืชผักเล่นให้เขากิน ผักอยู่ตามธรรมชาติเวลาเขามีผักผักโหมผักหยังสิแม่จ้ะยายทองสิเอามาถิ่มให้เขาพวกหญ้าพวกอีหยังแบบนี้แม่จ้ะนี่จ้ะถุงปลา ถุงปลาที่ยายทองสิมาปล่อยเพื่อนๆนี่จ้ะ อันนี้จะเป็นปลาดุกจ้ะเป็นปลาดุกบิ๊กอุยจ้ะ สำหรับบ่อนี่เพื่อนๆสำหรับบ่อนี่นะจ๊ะนี่ ปลายายทองสิลอยน้ำไว้แบบนี้สักก้อนนะจ๊ะก่อนสิปล่อยลอยลอยลอยน้ำไว้แบบนี้ก่อนเอาถุงปลาลอยน้ำไว้แบบนี้ไหมจ๊ะ เขาลอยน้ำไว้จากพักหนึ่งแล้วเขาค่อยปล่อยลงนะจ๊ะอยู่นี่เขาก็สิมีผักบุ้งบ่อนี่ก็สิมีผักบุ้งนะจ๊ะ สำหรับ สองถุงนี่จะเป็นปลานิ้นจ้ะเป็นปลานิ้น เป็นปลานิ้นพัน ปลานิ้นมันไหมจ้ะเป็นปลานิ้นมัน ยายทองกำลังหาหมองตั้งกล้องเพื่อนๆหาหมองตั้งกล้องยากยากจ้ะขี้ดินมันคุกคักนะจ๊ะเนาะ ขี้ดินคุกคัก อายุหลายมาแล้วอาหารการกินเน้นไปทั้งผักเน้นเน้นไปทั้งปลาจ้า ถ้าเขาซื้อเพิ่นจังสิ เขาก็อาจจะได้กินปลาที่เลี้ยง หัวอาหารหลายเกินไปแบบนี้มาจ้ะยายทองก็เลย ว่าเออมันมีที่ว่างอยู่จังสิยายทองก็จะปล่อยกินเองเนาะจ้ะเนาะ อันใดที่เฮาเฮ็ดกินเองจังสิ ก็รู้สึกว่ามันภูมิใจจังสิแม่นเพื่อนรู้จะสึกว่าภูมิใจได้กิน ของที่เจ้าของเฮ็ดมากับมือจังสิแม่จ้ะ อันนี้เป็นถุงปลาดุกจ้ะเป็นถุงปลาดุก กับกระปล่อยไปแล้วยายทองกระปล่อยไปแน่แล้วจ้ะมันมันมันบ่หลาย ก็เลยเอามาปล่อยอีกจ้ะ จ้ะ เอามาปล่อยอีกอันนี้คือปลาดุกบิ๊กอุยจ้ะอันนี้คือปลาดุกบิ๊กอุยเด้อจ้ะ ผักกระปูกินเองปลากระเลี้ยงกินเองจังสิแม่จ้ะเฮาอยู่แบบ เศรษฐกิจพอเพียงเฮาอยู่ บ้านเฮาอยู่ในสวนบางเที่ยบางที่เฮาก็ อาจจะไปหาซื้อแบบบ่สะดวกบ่สบายบ่ บ่ บ่สะดวกที่สิไปซื้อตลาดจังสิแม่จ้ะเพราะว่าบ้านบ้านยายทองจะอยู่ในป่าจ้ะ จ้ะยายทองก็เปิดปากถุงออกไว้แบบนี้ แล้วก็สิไปปล่อยปลานิ้นเนาะจ้ะเนาะ ขออนุญาตเพื่อน ปล่อยปลาก่อนจ้ะปล่อยปลาลงน้ำก่อนเพื่อนๆ ทดลองเมืองเดี๋ยวถ้ามันใหญ่จังได้ยายทองสิเอามาอัปเดตให้เพื่อนเมืองอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณที่ดูคลิปให้จ้า